ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 5 Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ 410 ประมูลดาบเทพสังหาร ราคาเริ่มต้น1เหรียญธาตุ ผู้ประมูลสิงโตทองกล่าวด้วยเสียงทุ้มต่ำ เหรียญธาตุเป็นเพียงราคาสัญลักษณ์ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหัวใจ หมายถึงความสำคัญของการประมูลนี้ การเลือกประมูลจะต้องรับผิดชอบเพื่อเกียรติยศของสองเผ่าพันธุ์สิงโตและเสือ 10 ปีให้หลังต้องสู้ด้วยชีวิต นอกจากนี้ไม่ใช่ทุกคนที่มีคุณสมบัติที่จะเอาดาบเล่มนี้ไป การทดสอบย่อมมีแน่นอน ปฏิกิริยาของทุกคนคือความเงียบ ไม่มีแสงของป้ายใดๆที่สว่างขึ้น ซึ่งหมายความว่าไม่มีใครเลือกประมูลชิ้นนี้ ผมสีบลอนบนหัวของผู้ประมูลสิงโตทองนั้นไร้ลม เขาอดไม่ได้ที่จะคำรามออกมาว่า หรือว่าสองตระกูลของเราไม่มีนักรบสักคนแล้ว แม้แต่จะไม่กล้าหยิบดาบเทพเล่มนี้ขึ้นมาอีกหรือ ก่อนที่การประมูลจะเริ่มขึ้น ภายในทั้งสองตระกูลได้พูดคุยกันมาก่อน มีความเป็นไปได้ที่จะรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่ 7-8 คน แต่ในเวลานี้กลับไม่มีใครออกมา ไม่ต้องสงสัยเลยว่า พวกเขาไม่แน่ใจและไม่ต้องการต่อสู้ เพราะตระกูลราชสีห์และตระกูลพยัคฆ์ต่างรู้ว่า คู่ต่อสู้คนนั้นคือใคร และนั่นคือคู่ต่อสู้ที่ทำให้พวกเขาหมดหวัง แม้ว่ายอดฝีมือของเผ่าภูตผีและเผ่าอสูรวิญญาณจะไม่กลัวตาย แต่ก็ไม่มีใครอยากตายก่อน การประมูลแบบกำหนดเป้าหมายเช่นนี้ ไม่ใช่เรื่องแปลกในการประมูลครั้งใหญ่ของศาลบรรพบุรุษ ทุกเผ่าสามารถนำไปใช้กับศาลบรรพบุรุษได้ โดยทั่วไปแล้วจะแก้แค้นหรือลงหนังสือสงคราม ใครก็ตามที่ได้ดาบเทพสังหารเล่มนี้ไป ก็เท่ากับว่าได้ท้าทายผู้ที่ฆ่าเจ้าของดาบเทพเล่มนี้ เหรียญธาตุ1เหรียญเป็นราคาสัญลักษณ์ แต่เผ่าสิงโตและเผ่าพยัคฆ์สามารถทำให้อีกฝ่ายนำดาบเล่มนี้ออกมาได้ ราคาที่ต้องจ่ายอย่างลับๆ จะต้องมหาศาลอย่างแน่นอน ยังคงไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ ผู้ประมูลสิงโตทองอดที่จะโกรธไม่ได้ เขากัดฟันและกำลังจะเดินไปทางดาบหนักเล่มนั้น เขาเป็นหนึ่งใน7หรือ8คน แต่ในใจของเขาไม่มั่นใจเลย คนอื่นสามารถเงียบได้ และเขาที่ยืนอยู่บนเวทีในเวลานี้ก็ไม่มีทางถอยแล้ว เขาต้องยืนขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่สิงโตทอง ในตอนนั้นเอง แสงก็สว่างขึ้นบนผนังภูเขา ผู้ประมูลสิงโตทองหยุดและเงยหน้าขึ้นมอง มันเป็นถ้ำประมูลที่เรียงรายอยู่ด้านล่าง และตัวเลขที่สะดุดตาก็ปรากฏขึ้นในสายตาของเขาทันที 336 ผู้ประมูลหมายเลข336เลือกที่จะเข้าร่วมการประมูลและเสนอราคาเหรียญธาตุ1เหรียญ ในเวลาเดียวกันผู้ประมูลสิงโตทองก็คิดอย่างรวดเร็วค้นหาความทรงจำของผู้ประมูลหมายเลข336แต่ในไม่ช้าเขาก็มั่นใจว่าคนผู้นี้ไม่ใช่1ใน7หรือ8คนที่เขารู้จักหรือว่าจะเป็นลูกหลาน แต่ผู้ที่สามารถเข้าร่วมการประมูลได้และมีเงินมากมายเช่นนี้ก็ไม่ใช่คนธรรมดา เนื่องจากการประมูลครั้งนี้พิเศษภายใน7วันหลังจากสิ้นสุดการประมูล ผู้ประมูลที่ประมูลดาบเทพสังหารโปรดไปที่สำนักงานใหญ่ของเผ่าสิงโตทองศาลบรรพบุรุษเพื่อรับมัน หลังจากผ่านการทดสอบคุณจะได้รับความเป็นเจ้าของดาบเทพสังหาร ใช่หมายเลข336เป็นหมายเลขของถังซานคนที่จับดาบเทพสังหารได้ก็คือถังซาน แน่นอนว่าเขาไม่ใช่ตระกูลสิงโตหรือเผ่าพยัคฆ์แต่หลังจากคิดอย่างรอบคอบแล้วเขาก็ตัดสินใจเข้าร่วมการประมูล การจะรับดาบเทพสังหารได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายความท้าทายภายใน10ปีต้องเข้าร่วม แน่นอนว่าต้องมีข้อจำกัดจากเผ่าราชสีห์และเผ่าพยัคฆ์การทำสัญญาเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มิเช่นนั้นอาวุธเช่นนี้จะตกไปอยู่ในมือของผู้อื่นได้อย่างไร วันนี้เป็นวันประมูลใหญ่ของศาลบรรพบุรุษแน่นอนว่าจะไม่มีบททดสอบในสนามประมูลใหญ่นี้อย่างแน่นอน ดังนั้นการทดสอบจะต้องดำเนินการหลังการแข่งขัน ความสามารถในการเข้าร่วมการประมูลมีการรับประกันบางอย่างไม่เพียงแต่เงินแต่ยังเป็นผู้ค้ำประกัน ดังนั้นไม่กลัวที่จะหาผู้ประมูลการค้ำประกันของถังซานทำโดยองค์กรไถ่ถอนและจางหาวส่วนก็เช่นกัน ดาบยักษ์เล่มนี้ถังซานไม่ได้ถ่ายให้ตัวเองเขาไม่ใช่เผ่าสิงโตหรือเผ่าพยัคฆ์ ต่อให้เขาสามารถใช้คลื่นพยัคฆ์สิงห์ทองได้แต่เขาก็ยังคงเป็นมนุษย์อยู่ดี เขาไม่สามารถใช้มันได้ไม่ได้หมายความว่าดาบยักษ์เล่มนี้จะไม่มีผู้ควบคุมที่เหมาะสม นักดาบเสือสิงโตเหมาะสมที่จะใช้มัน หลังจากวิวัฒนาการของสายเลือดของนักดาบพยัคฆ์สิงโตแล้วมันก็เป็นสายเลือดระดับหนึ่งอย่างแท้จริง และในอนาคตอันใกล้นี้การทะลวงไปสู่ระดับเทพไม่ใช่เรื่องยาก พลังพยัคฆ์สิงโตและพยัคฆ์ทองนั้นเหนือกว่าสองชีพจรของสิงโตทองและพยัคฆ์ทองอย่างแน่นอน ความสำเร็จในอนาคตของนักดาบพยัคฆ์สิงโตนั้นไร้ขีดจำกัดการกลายเป็นราชามารภายใน10ปีไม่ใช่เรื่องยาก แม้ว่าเผ่าพยัคฆ์สิงโตและตระกูลพยัคฆ์จะมีอำนาจเช่นเดียวกับน้ำกับไฟ แต่นั่นเป็นเมื่อก่อนเมื่อตระกูลพยัคฆ์สิงโตถูกเรียกว่าสายพันธุ์คำสาปและถูกรบกวนด้วยสายเลือด ตอนนี้ด้วยความช่วยเหลือของถังซานปัญหานี้ได้รับการแก้ไขการเพิ่มขึ้นของเผ่าเสือสิงโตเป็นแนวโน้มที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก่อนหน้านี้ถังซานกังวลว่ากลุ่มสายเลือดทองทั้งสองจะไม่อนุญาตให้มีฝูงลูกผสมเช่นนี้ พวกเขาฉวยโอกาสที่พวกมันยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะฆ่าพวกมันแต่การประมูลดาบเทพสังหารของตระกูลสิงโตทองในวันนี้ เผ่าสิงโตและเผ่าพยัคฆ์กำลังเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ภายใต้สมมติฐานนี้ มีอะไรดีไปกว่าการปรากฏสายเลือดระดับหนึ่งในสองตระกูล การมีสายเลือดระดับหนึ่งหมายความว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเป็นราชาอสูร เผ่าพยัคฆ์และจักรพรรดิมารพอยักษ์ขาวคอยหนุนหลังเผ่าราศีไม่มีจักรพรรดิมารใหญ่อยู่ ดังนั้นเมื่อสายเลือดระดับหนึ่งปรากฏขึ้นในเผ่าราชสีห์แม้ว่าสายเลือดจะไม่บริสุทธิ์ แต่ก็เป็นโอกาสที่เผ่าสิงโตจะรุ่งเรืองสายเลือดของราชามารพยัคฆ์ขาวไม่ใช่สายเลือดทอง หลังจากบรรลุเป็นจักรพรรดิมารแล้วเผ่าพยัคฆ์ก็ยังคงต้องยอมจำนน แล้วทำไมนักดาบพยัคฆ์สิงโตถึงไม่สามารถเป็นราชาแห่งอนาคตของเผ่าสิงโตได้ นักดาบพยัคฆ์สิงโตต้องการทะลวงเข้าสู่การเป็นราชาอสูรหรือแม้แต่ราชามารในอนาคต ทรัพยากรที่จำเป็นก็มีไม่น้อยหากสามารถมีประชากรที่แข็งแกร่งอย่างเผ่าราชสีห์หนุนหลังได้ย่อมสำเร็จได้ไปกว่าครึ่ง ดังนั้นหลังจากคิดอย่างรอบคอบแล้วถังซานตัดสินว่าเรื่องนี้มีข้อดีมากกว่าข้อเสีย แม้ว่านักดาบพยัคฆ์สิงโตจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายแต่ความน่าจะเป็นของการท้าประลองจะสำเร็จนั้นสูงมาก และโอกาสที่ตระกูลราชสีห์จะได้รับการยอมรับก็สูงเช่นกันและอีกอย่างดาบเทพสังหารเล่มนี้ไม่ธรรมดาเลย บนดาบเทพสังหารเล่มนี้ถังซานสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายแห่งการฆ่าฟันที่แท้จริง วัสดุของมันคล้ายกับสิ่งประดิษฐ์ระดับเทพที่ถังซานเคยควบคุมไว้ก่อนหน้านี้ ถึงแม้ว่าจะเทียบไม่ได้กับของวิเศษชิ้นนั้นแต่วัสดุเช่นนี้การเลื่อนระดับเป็นระดับเทพในอนาคตก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ของดีเช่นนี้แม้แต่เหรียญธาตุเดียวต่อให้ยากลำบากเขาก็ไม่สามารถปล่อยไปได้ ดังนั้นในที่สุดถังซานจึงเลือกประมูล ถังซานเจ้าบ้าไปแล้วหรือ วินาทีถัดมาผู้ประมูลสิงโตทองก็รายงานถังซาน และหมายเลข36เสียงที่จางห่าวซวนทั้งตกใจและโกรธดังแว่วมาข้างหู อาจารย์วางใจเถอะข้าไม่ได้ถ่ายให้ตัวเองข้ามั่นใจถังซานตอบอย่างสุขุม จางห่าวซวนสูดหายใจเข้าลึกๆหากเป็นคนอื่นที่พูดกับเขาเช่นนี้เขาคงจะพุ่งเข้าไปถาม แต่คนที่พูดประโยคนี้ก็คือถังซานบนร่างของถังซานเขาได้เห็นเรื่องอัศจรรย์มากมายด้วยตาตนเอง ถังซานไม่เคยทำให้เขาผิดหวังแม้แต่ครั้งเดียว อย่างไรก็ตามเขาอดไม่ได้ที่จะเตือนว่าสิ่งที่รับประกันของเราคือ ความลับสำคัญขององค์กรที่ซ่อนอยู่ในศาลบรรพบุรุษของพวกเขา เมื่อผู้ประมูลไม่สามารถผ่านการทดสอบของสิงโตทองหรือไม่ได้ไปทดสอบความลับอาจเปิดเผยได้ เจ้าต้องระวังให้มาก ตอนนี้ถ่ายของออกมาแล้วเสียใจก็ไม่ทันแล้ว ครั้งแรกของเหรียญธาตุ ผู้ประมูลสิงโตทองได้เริ่มนับถอยหลัง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าไม่มีเผ่าราชสีห์หรือเผ่าพยัคฆ์อื่นเข้าร่วมประมูล ถังซานใช้เหรียญธาตุหนึ่งเหรียญเพื่อครอบครองดาบเทพชิ้นนี้ ในอนาคตมีความเป็นไปได้สูงที่จะได้ครอบครองดาบเทพสังหาร เมื่อส่งของหนึ่งชิ้นแล้วเหรียญธาตุหนึ่งเหรียญมันก็ได้รับมันคือสิ่งที่ดีแน่นอนว่าไม่มีทางปรากฏขึ้นอีก ผู้ประมูลก็เปลี่ยนเป็นอสูรจิ้งจอกเช่นกันมันดูเหมือนจิ้งจอกฟ้าของเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ ขนของจิ้งจอกสีน้ำเงินมีเพียงปลายเป็นสีน้ำเงินเข้มส่วนอีกส่วนหนึ่งเป็นสีขาว ดังนั้นมันจึงดูเหมือนจิ้งจอกสวรรค์สีขาวแต่กลับมีแสงสีฟ้าประหลาดเพิ่มขึ้นมา ผู้ประมูลหญิงเผ่าจิ้งจอกฟ้าคนนี้หน้าตางดงามมากดูดีกว่าผู้ประมูลสิงโตทองอีก ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลัง